ดูใน paper ประกอบก็ได้ครับ อันนี้เป็น ที่ตำบลห้างสูงที่ชลบุรีเนี่ยรายละเอียดมันจะละเอียดกว่า พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เราเอาบทเรียนจากการทำแผนธุรกิจการพัฒนาแผนธุรกิจของ ของอุดรธานีของวังสามหมอเนี่ย มาและพัฒนาขึ้นอีก พัฒนาขึ้นอีกพัฒนาขึ้นอีกมันมันมีรายละเอียดที่แตกต่างรายละเอียดเฉพาะพื้นที่ที่แตกต่าง พื้นที่วังสามหมอเนี่ย ห้าไร่ก็มีสิบไร่ แต่พอพื้นที่ ที่ห้างสูงเนี่ย ผมไปถึงถามว่าใครมี ใครมีไร่มัน ไม่ถึงห้าสิบไร่บ้างเขาหัวเราะ ผมบอกว่าผมผิดเองผมถามใหม่แล้วกัน ใครมีไร่มัน ไม่ถึงต่ำกว่าร้อยไร่บ้างเขาหัวเราะดังกว่าเดิมอีก ผมถามว่าแต่งั้นผมถามใหม่ใครมีไร่มัน ไม่เกินหนึ่งพันไร่บ้างเออมียกมือประปราย แล้วใครมีไร่มันเกินเกินหนึ่งพันไร่บ้างก็ยกมือมากกว่าคือส่วนใหญ่มีไร่มัน มากกว่าพันไร่ มันเป็นมันเป็นโซนที่มีการซื้อที่ดินรวบที่ดินขึ้นมาแล้วไงพัฒนาการมันแตกต่างจากอีสาน อีสานเป็นรายย่อยเกษตรรายย่อยแต่ที่นี่รายย่อยตายไปเยอะแล้วเข้าไปอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมหมดแล้ว ที่ดินเนี่ยที่ดินเพื่อการเกษตรจะถูก ถูกขายออกไปขายออกไปขายออกไปแล้วถูกรวมเป็นแปลงใหญ่ขึ้น เพราะในที่ประชุมเนี่ยไม่ต้องมาทำแผนการผลิตอีกแล้ว เพราะว่าหนึ่ง เกษตรกรหนึ่งรายนี่มันใหญ่กว่า ใหญ่กว่าสิบจุ้มของภาคอีสานอีก เนี่ย มันมีพันไร่อ่ะ มันคุยเป็นคนๆได้เลยทีนี้ มัดกันเป็นคนๆเลยครับ ต้องการ เงินลงทุนเท่านี้ ตั้งเป็นหจก.ตัดสินใจตั้งเป็นหจก.ไม่เป็นสหกรณ์ ตั้งเป็นหจก.ใช้เงินลงทุนเก้าล้าน ใครจะจองหุ้นบ้าง ที่วังสามหมอใช้เวลาครึ่งปี ได้หุ้นยังไม่ถึงล้านเลย ที่ห้างสูงสิบนาทีเต็ม เก้าล้าน หมดแล้วอาจารย์สามารถ สิบนาทีหมดเงินเก้าล้านมาลงทุนในหจก.มันจึงมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันอยู่ ก็ก็ญาติพี่น้องกับพี่เดชาที่ผลิตตัวเครื่องอบ ผลิตตัวเครื่องเส้นขนมจีนให้เราก็ไอ้เครื่องทำเส้นขนมจีนให้เราก็ญาติพี่น้องกันถึงกันอยู่ เนี่ย ไอ้ตัวนี้เนี่ย วิเคราะห์เลยครับ ผู้ซื้อ มันเส้นสะอาดของโรงงานเนี่ยมาจากกลุ่มสหกรณ์โคเนื้อ มือนารอ ที่นราธิวาสสหกรณ์นี้อาจารย์จำนงไปตั้งเองอะ แล้วต้องการมันสำปะหลังไปทำ อาหารให้โคเนื้อของเขา เขาบอกว่าอย่าไปซื้อที่อื่นเลยซื้อในเครือข่ายเรา เพราะทางสหกรณ์นี้กู้เงินธกส แล้วไอโรงงานมันเส้นสะอาดที่ห้างสูงก็จะใช้เงินธกส ในการทำโรงงาน ก็จับลูกค้าต่อลูกค้ามาเป็นมาทำธุรกิจร่วมกันซะ ให้ธกสก็จัดการให้ ก็ ปริมาณบริโภคอาหาร ที เอ็ม อาร์ ต่อวัน สี่สิบห้า ตันวัว ห้าร้อย ห้าพัน ตัว ความต้องการอาหาร สองร้อยยี่สิบห้า เอ่อ ต่อเดือน กินอาหาร หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตันต่อปีกินอาหาร แปดหมื่นหนึ่งพัน ตัน นี่วัว ห้าพัน ตัวนะ พอคำนวณเสร็จเรียบร้อยคืออะไรครับ ใช้มันสำปะหลัง อาหารสัตว์มันใช้อะไรครับหญ้าเนเปียกากถั่วเหลืองมันเส้น หัวอาหารข้น ในกรณีมันสำปะหลังเนี่ย สหกรณ์นี้ใช้มันเส้นปีละ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ตัน ก็ตกลงซื้อขายกันกับโรงงานมันเส้นสะอาดเลย ปีหนึ่ง เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ตันเดือนหนึ่งต้องส่งกี่วันส่งครั้งเนี่ยก็ว่ากันไปในรายละเอียด ไอ้ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ตันเนี่ย มันจะรองรับผลผลิต สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด ไร่ ไร่มันนะรองรับไร่มัน สามพันแปดร้อยแปดสิบ ที่ห้างสูงเราวิเคราะห์เลยว่า ในโรงงานนี้ใช้บุคลากร กี่คน บุคลากรที่ใช้คือแรงงานนะที่ใช้ ใช้แรงงานในตำแหน่งอะไรบ้าง คนที่เกี่ยวข้องมีใครบ้าง ผู้ร่วมก่อตั้งก็คือ กรรมการบริหารนะ เพราะ วางแผนเรื่องบุคลากรไว้ครบหมดคุยกับคนกลุ่มนี้เนี่ยที่เขาเป็นเกษตรกรรายใหญ่มี มีที่ดินไม่ต่ำกว่าพันไร่เนี่ย กับเกษตรกรรายย่อยในภาคอีสานคุยคนละภาษา เพราะที่นี่เราบอกได้เลยว่า โรงงานนี้ต้องจ้างบุคลากรกี่คน บุคลากรที่แต่ละคนเนี่ยสเปคของคนที่ต้องการคือใคร เอามาทำหน้าที่พนักงานประจำผู้จัดการโครงการช่างเครื่องช่างอะไรนี่ว่าไปหัวหน้าฝ่ายบัญชีอะไร มันก็จะมีรายละเอียดของมันหมด การเดียวกันเนี่ย ถ้าดูในเอกสารเนี่ย บุคลากรแต่ละคนแต่ละตำแหน่งมันมีอัตราเงินเดือนอยู่ นี่คือการทำแผนธุรกิจที่ซับซ้อนขึ้น เมื่อกี้วังสามหมอง่ายๆนะ แต่กรณีของห้างสูงเราทำละเอียดจนถึงออกแบบเลยเราต้องการบุคลากรกี่คน แล้วก็แต่ละคนทำหน้าที่อะไร และมีตาราง ผลตอบแทนคือเงินเดือน ของแต่ละตำแหน่งด้วย ที่ห้างสูงมีแต่ ตำแหน่ง อัตราเงินเดือน กรณีปาล์มน้ำมันที่สุราษฎร์ธานีที่ผมไปทำให้เขาเนี่ย มีกำหนดไว้เลยว่า ในระยะเวลา ห้าปีเจ็ดปีและแต่ละเวลาคืนทุน หรือสิบปีเนี่ย บุคลากรแต่ละตำแหน่ง เราจะมีการขึ้นเงินเดือนคือขึ้นค่าตอบแทนอย่างไรเปอร์เซ็นต์แต่ละตำแหน่งแตกต่างกันแค่ไหนอย่างไรเพื่อเราจะได้รู้รู้ว่ายอดรวมของค่าตอบแทนบุคลากรเนี่ยต้นทุนบุคลากรแต่ละปีเนี่ยจะปรับขึ้นอย่างไร เพราะตอนทำ cash flow มันจะมีผล นะ แต่กรณีห้างสูงเนี่ยคือกำหนดตายตัวเลยว่าบุคลากรประจำตำแหน่งเราต้องจ้างด้วยอัตราเงินเดือนเท่าไหร่ แล้วแต่ไม่ได้ทำบัญชีการขึ้นเงินเดือนของบุคลากรแต่ละตำแหน่งเอาไว้ว่าปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ปีห้าถึงปีที่สิบเนี่ยเงินเดือนจะขึ้นอย่างไร เพราะถ้าขึ้นได้เนี่ย โดยโดยทั่วไป เวลาเขาบริหารโครงการเนี่ยเมื่อออกแบบ แผนธุรกิจออกมาแบบนี้ออกแบบว่าอย่างเงี้ย เขาก็นั่งบริหารสิพอถึงสิ้นปีมา โอ้อาจารย์อ้อยเนี่ย ปีนี้มีความผิดอธิการลงโทษห้ามขึ้นเงินเดือนเฮ้ยเปอร์เซ็นต์ส่วนอาจารย์อ้อยมาเฉลี่ยให้ใครได้อีกใช่ไหม เพราะมันอยู่ภายใต้การคาดการณ์ทางธุรกิจไปแล้ว อันนี้ผมสมมุตินะมัน นักบริหารก็จะมีตัวเลขในมือที่เขาเล่นได้สำหรับคนที่ มีผลงานโดดเด่นมากๆอาจจะต้องค่าตอบแทนเขาเพิ่มมากกว่าคนอื่นไม่ไม่น่าเกลียดเนี่ยแต่ว่างบมันวางล็อกไว้แล้วเนี่ย ก็วิธีก็คือใช้วิธีอย่างนี้เขาก็บริหารเอาได้ ดังนั้นการการออกแบบแผนธุรกิจเนี่ย ค่าตอบแทน ตำแหน่งคุณสมบัติประจำตำแหน่งความรับผิดชอบ ในในธุรกิจตัวนี้เนี่ย อัตราเงินเดือนแล้ว การขึ้นค่าผลตอบแทนหรือขึ้นเงินเดือนให้ของแต่ละตำแหน่งเป็นอย่างไร มันก็จะมีตัวเลขให้บริหารได้ง่ายนะ ทีนี้ผมไม่เปิดหน้าอัตราเงินเดือนนะ พวกเราดูในเอกสารเองมาดูหน้านี้ดีกว่า มันเส้นสะอาดเนี่ย คือที่นี่เนี่ยเขากำหนดว่าเขาไม่ทำ ยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะถ้าจะต้องถ้าต้องการมันเส้นสะอาดวันละร้อยตันโรงงานต้องเดินเครื่องยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงหมายถึงว่าเตาเนี่ยมันพอจุดเตาแล้วเนี่ยความร้อนมันต่อเนื่องไปเลย เดือนหนึ่งอาจจะหยุดครั้งหนึ่งเนี่ยหยุดซ่อมบำรุงกี่วันว่าไปอันนั้นเขาเรียกว่าเดินเครื่องยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่กรณีห้างสูงเขาเลือกที่จะเดินเครื่องสิบแปดชั่วโมงต่อวัน สิบแปดชั่วโมงต่อวันเพราะกำลังการผลิตที่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้วันละร้อยตันถ้าสิบแปดชั่วโมง มันได้ไม่ถึงร้อยตัน นะครับ ตลอดทั้งปีแทนที่จะได้ สามหมื่น ตันเหมือนกับที่วังสามหมอก็วางแผนที่นี่เนี่ยทำสิบแปดชั่วโมงเนี่ย มันเส้นสะอาดที่เป็นผลผลิตจากโรงงานทั้งปี สองหมื่นสองพันห้าร้อย ตัน เพราะเขาไม่ทำยี่สิบสี่ชั่วโมง เดือนสหกรณ์โคเนื้อมือรานอเนี่ยมือนารอหรือมืออันนี้ใส่มือรานอ ถูกป่ะ มือนารอนะอันนี้มือรานอ ใส่มาผิด เดือนหนึ่งเนี่ยต้องส่งให้สหกรณ์นี้แปดร้อยสิบตัน ปีหนึ่ง เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ตัน ที่เหลือบริษัท เค เอส Agro จำกัดซึ่งเป็นบริษัทส่งออก ต้องการ มันเส้นสะอาดที่มีคุณภาพ ที่เหลือจาก สองหมื่นสองพันห้าร้อย ตันเขารับหมด ตัวนี้มีสัญญากัน ทำสัญญาเรียบร้อยเลยนะก่อนที่จะไปยื่นกู้ธกส คือมีตลาดแน่นอนแล้ว เอาสัญญานั้นไปเป็นหลักฐานยืนยันในการยื่นกู้ จำนวนวันต่อรอบการจำหน่ายสินค้านี่เขากำหนดสต็อกที่เจ็ดวัน วังสามหมอสามสิบวัน เห็นการบริหารที่แตกต่าง พวกนี้รายใหญ่เกษตรกรรายใหญ่ ต้นทุนคงที่ ค่าใช้จ่ายคงที่ต้นทุนคงที่รวม ราคาขายต่อหน่วย ตันละ ห้าพันห้าร้อย บาทไล่ไปเรื่อยๆฮะพวกนี้ ตัวเลข เพราะตัวเลขมันก็จะออกมา ลองดูถอดดูนะครับ ตัวเลขแต่ละตัวมาอย่างไง ถ้าท่านถอดตัวเลขแต่ละตัวออกมาได้เนี่ยท่านจะเข้าใจวิธีทำมัน ท่านจะรู้ว่ามันมาได้ยังไง เมื่อกี้ของวังสามหมอนี่แบบง่ายๆค่อนข้างจะแบบตรงไปตรงมา ค่าแรงไอ้ค่าค่า ต้นทุนค่าแปรรูปสิบสตางค์ต่อกิโลวันหนึ่งสองร้อยห้าสิบตันวันหนึ่งใช้เท่านั้นใช้เท่านี้ส่วนไอ้สิบสตางค์เนี่ยมันค่าน้ำค่าไฟค่าแรงค่าอะไรอยู่ในนั้นสิบสตางค์หมดแล้ว เนี่ยไปรวมอยู่ตรงนั้นเป็นยอดที่เขาจะต้องไปบริหารรวมวิธีการบริหารก็จะบริหารแบบหนึ่ง แต่กรณีของห้างสูงโปรเจกต์ขนาดเดียวกันเนี่ยโรงงานขนาดเดียวกัน เพียงแต่ว่าการบริหารแยกออกมาหนึ่งแทนที่จะทำยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ทำสิบแปดชั่วโมงสองเขาทำสัญญาตลาดล่วงหน้าไว้หมดสามการคิดต้นทุนต่างๆนะครับการคิดสต็อกเนี่ยเขาคิดสต็อกแค่เจ็ดวัน มันต้นทุนเงินหมุนเวียนเขาต้องการก็ต้องการน้อยลงเนี่ยต้นทุนเงินหมุนเวียนก็จะลดลง เพราะวิธีการวางแผนธุรกิจการการการกำหนดระบุตัวเลขพวกนี้ออกมาเนี่ยมันมีเหตุมีผลในตัวมันเอง สัมพันธ์กับเรื่องของการคิดแผนธุรกิจของห้างสูง ของคนกลุ่มนี้นะครับแต่นี้มันมีละเอียดนะครับ มันกำหนดออกมาเลยว่า กำลังการผลิตร้อยตันเนี่ย ผลิตจริงเจ็ดสิบห้าตันสิบแปดชั่วโมง ไม่ทำยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับ ต่อปีทำสามร้อยวันไม่ทำสามร้อยหกสิบห้าวัน ผลผลิตที่ได้ต่อปี สองหมื่นสองพันห้าร้อย ผลผลิตที่ได้ต่อเดือน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อวันเจ็ดสิบห้าตันผล ตลาดมันที่มี มีตลาดรองรับแล้ว สองหมื่นสองพันห้าร้อย ตันคือขายได้หมดแล้ว ราคามันเส้นตันละ ห้าพันห้าร้อย อันนี้ปีสองปีหลังจากที่วังสามหมอนะ ราคาหัวมันสด สองบาทห้าสิบเอ้ยไม่ใช่ สองจุดห้าศูนย์ คือหนึ่ง สองตันครึ่ง มันสดเหลือมันแห้งหนึ่งตันนะครับก็อัตราเดียวกัน สัดส่วนเดียวกัน ซื้อหัวมันสดที่แป้งที่มี อัตราแป้งมีแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขากำหนดสเปคหัวมันสดที่มีแป้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปีละ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ตันณระดับราคาใจว่าเท่าไหร่ ประมาณ ประมาณอยู่ที่สอง สอง สองพัน พันเก้า สองพัน ปีก็ใช้เงินซื้อหัวมันสดร้อยหนึ่งล้าน เนี่ยราคาหัวมันสด พันแปดร้อย ฮะตัวเลขอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็ต่อต่อปีต่อเดือนต่อวันนะครับ ตันที่ราคาตันละ พันแปดร้อย ไม้ฟืนวันหนึ่งสิบตัน ที่ราคาแปดร้อยก็เป็น แปดพัน ไม้ฟืนต่อปีสามร้อยวันก็เป็น ค่าต้นทุนไม้ฟืนต่อปี สองแสนสี่หมื่น นี่ที่ผมบอกนี่คืออัตราอัตราเงินเดือนนะครับที่เขากำหนดไว้ มาลงพอลงตรงนี้ก็ใกล้เคียงกับของวังสมอแล้ว วังสมอมันรวบยอดอย่างเงี้ยครับ แต่นี่ของห้างสูงก็มารวบอีกทีหนึ่งตอนหลัง มีกระทั่ง กู้เงินเท่าไหร่ แผนการชำระคืนเงินกู้ก็ทำแผนหมด ปีแรกชำระเท่าไหร่คือกู้เนี่ยเสนอกู้ธอสที่สิบปีกู้ระยะยาวสิบปี นะปีหนึ่งผ่อนต้นผ่อนดอกเท่าไหร่ ก็ทำรายการ การเบิกเงินกู้และชำระ เบิกเงินกู้เบิกทีเดียวชำระนี่ชำระรายปี ตามระบบธอสชำระรายปีพร้อมดอกเบี้ย ก็สิบปีก็หมด ทำแผนการชำระหนี้ด้วย แล้วก็ทำงบตัวนี้เป็นตัวง่าย cash flow ตัวนี้ทำทำง่ายไม่มีตัวเลขต้นทุน ที่ ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงในแต่ละปีเพราะจากปีที่หนึ่งถึงปีที่สิบตัวเลขเดียวกันหมดเลย นะครับ ตัวเลขเดียวกันหมด ในในทางปฏิบัติเนี่ย ถ้า สามารถตั้งกำหนดสมมุติฐานในการคำนวณที่ค่าแรงเพิ่มขึ้นค่าวัตถุดิบเพิ่มขึ้นค่าเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับทุกอย่างมีเพิ่มขึ้นมีลดลงเนี่ยถ้าสามารถกำหนดสมมุติฐานได้เนี่ยตัวเลขแต่ละปีจะไม่เหมือนกัน จะไปเป็นไปเป็นไปตามสมมุติฐานของแผนที่เราตั้งขึ้น เข้าใจนะตรงนี้ รายละเอียด ไปดูได้เลยครับ เอกสารมีอยู่ในมือแล้ว รายละเอียดดูได้เลย ว่า ตัวเลขแต่ละตัวมันมีที่มาที่ไปอย่างไร อย่างวัตถุดิบเนี่ย วัตถุดิบซื้อมาแล้ววัตถุดิบทางตรงเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ย ทั้งปีเนี่ยร้อยหนึ่งล้านอันนี้คือหัวมันสด แต่ถ้าวัตถุดิบที่ซื้อมาระหว่างปีสองล้านแปดแสนแปดเนี่ย เรียกว่าวัตถุดิบทางอ้อมตัวนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ วัตถุดิบทางตรงหัวมันสดสองร้อยหนึ่งล้านร้อยหนึ่งล้านบาทต่อปี วัตถุดิบทางอ้อม สองล้านแปดแสนแปดต่อปี ค่าเชื้อเพลิงไงฮะค่าเง่ามันที่เอามาเป็นเชื้อเพลิงไง ค่าไม้ฟืนค่าค่าเชื้อเพลิงชีวมวลที่ใช้ในการเผาให้ความร้อนไปอบ หัวมัน อันนี้เป็นวัตถุดิบทางอ้อม ตัวไหน งงบ้างฮะ ผมไม่ต้องการอธิบายเพราะอธิบายแล้วมันต้องขึ้นละเอียด ถ้าให้ดีแล้วเนี่ยตั้งสมมุติฐานมาแล้วก็นั่งทำกันเลยใช้ห้องห้องเรียนรู้ทำ cash flow เลย และทีเดียวพวกเราจะเป็น ถือ สมาร์ทโฟนจิ้มตัวเลขกันคนละแถวอะ จิ้มกันเลยของคุณเอาเดือนนี้เอาของคุณเอายอดนี้นะคุณเอาทางขวาทางยาว ใส่ตัวเลขทีละช่องทีละช่องได้เลย ถ้าฝึกกันจริงๆต้องฝึกทำแบบนั้นผมฝึกชาวบ้านทำคือทำแบบนั้น ขึ้นขึ้นกระดานขึ้น flip chart แผ่นใหญ่ ใส่ตัวเลขกัน พอทำแบบนั้นเราจะทำเป็นทำไป cash flow เป็น คือทำตัวนี้เป็น แต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อน ที่ผมต้องการให้เห็นก็คือการพัฒนา ธุรกิจของชุมชน ไง กระบวนการและการวางแผนทั้งหมด ตั้งแต่การเพาะปลูกจนมาถึงการทำธุรกิจ จนมาถึงการวางแผนลงทุน แผนการเงินและก็ผลตอบแทนการคำนวณผลตอบแทนการลงทุน การประสานงานการทำเรื่องตลาดและก็ การติดต่อสถาบันการเงิน ทั้งหมดนี้เนี่ย นี่เป็นหนึ่งใน หนึ่งในประสบการณ์ที่ทำ เคสที่ทำถ้าเคสอื่นนี่มันจะยากกว่านี้ พยายามเคสที่ง่ายเกินไปพวกเราก็ไม่ได้อะไร เคสที่ยากเกินไป ก็มานั่งอธิบายกันตรงนี้ไม่ได้ นะครับ สำหรับความจำเป็นที่คุยกับอธิการเนี่ยที่พวกเราต้องใช้เนี่ยในการพัฒนาเรื่องตามหลักสูตร ผู้ประกอบการชุมชนเนี่ย ไม่ ไม่ยากเกินไปไม่ง่ายเกินไปแต่ให้พวกเราเรียนรู้จากการการศึกษาเคสพวกนี้ เคสพวกนี้มันเป็นเรื่องจริง เคสเป็นเคสจริงที่ทำขึ้นมา ไปทำจริงอะไปไปเจอกับสถานการณ์จริงแล้วออกมาเป็นอย่างนี้ เคสโรงงาน เคสบ้านจัดสรรก็มีนะเคสปั๊มน้ำมันผมก็เคยทำ ท่านอาจารย์พรรษานี่ทำเคสโรงแป้งนครศรีธรรมราชของนยงอาจารย์พรรษาเป็นคนทำแผนธุรกิจตอนแรกอะ เนี่ยไปทำไปนั่งประชุมร่วมกับชาวบ้านแล้วทำช่วยทำแผนธุรกิจให้ เพราะนั้นเนี่ยแผนธุรกิจพวกนี้เนี่ย ที่จะเป็นประโยชน์ กับการพัฒนาหลักสูตรผู้ประกอบการชุมชนเนี่ย มันก็คือแผนการพัฒนาธุรกิจและแผนการเงินแผนการลงทุนที่ based on เกษตรกร based on ชุมชนแบบนี้ จึงจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาเรา ลองถอดดูนะลองอ่านและถอดดูว่าเราเข้าใจตัวเลขแต่ละตัวแค่ไหน ใน paper ของตำบลห้างสูง ห้างสูงนี่ค่อนข้างจะครบแหละ นะแต่มันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่เป็นธุรกิจจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันยังกึ่งกึ่งชุมชนอยู่ ห้างไอ้วังสามหมอนั้นเป็นชุมชนเลย นะครับ ถ้าถามธนาคารธนาคารชอบแบบไหนธนาคารชอบแบบห้างสูงมากกว่า ครับคือถ้าไปไปไปปาล์มน้ำมันเนี่ยเล่มหนาขนาดนี้เลยครับ ที่เคยทำให้กับสหกรณ์ปาล์มน้ำมันสุราษฎร์ธานีที่เงินลงทุนเจ็ดร้อยล้านเนี่ยอันตัวใหญ่เลย ละเอียดยิบ เงินเดือน เงินเดือนเนี่ยตารางเงินเดือนนี่หลายหน้าเลย เพราะคนทำงานเนี่ยเป็นร้อย ตำแหน่งมันเยอะ มันตารางเงินเดือนจะเยอะ แต่นั่นก็ทำในเชิงธุรกิจได้เป็นธุรกิจมันต้องเสนอแผนธุรกิจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆไม่งั้นธนาคารก็ไม่พิจารณาครับเพราะสินเชื่อปล่อยสินเชื่อเป็น หกเจ็ดร้อย ล้านเนี่ย ทำแบบง่ายๆไปเขาเขาไม่เชื่อแล้ว เรียกว่า paper ที่เสนอไปก็ไม่เชื่อตั้งแต่แรก แต่กรณีของของนักศึกษาเราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำถึงขั้นนั้นเนื่องจากว่าเราไม่ได้ทำเพื่อไปขอกู้หรือไม่ได้ขอสินเชื่อวงเงินสูงๆนะครับเราทำเพื่อเป็นโครงงานหนึ่งในหลักสูตรการเรียนรู้ของเรา จบจบนะครับ